สวัสดีครับน้องข้าวปั้น สวัสดีครับผมนอนเพิ่งตื่นนะครับ นอนเพิ่งตื่นนะครับ น้องข้าวปั้นนอนเพิ่งตื่นนะครับ นอนเพิ่งตื่นนะครับน้องข้าวปั้นนะครับ น้องข้าวปั้นนอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่น น้องข้าวปั้นนะครับ ว่าไงครับผม ฮะ น้องข้าวปั้นนอนเพิ่งตื่นนะครับไม่สดชื่นเลยนะครับ ไม่สดชื่นเลย นอนยังไม่นั่นเลยนะเนี่ยฮะ มองอีกนะเนี่ย ดูตาดิตาก็จะหลับตาก็จะหลับนะเนี่ย แม่ข้าวปั้นตาก็จะหลับอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห ไปวิ่งไปวิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งไหมวิ่งไหม ไปวิ่งเอาไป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 วิ่ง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  ออกกำลังกายมั่งโอ้ยนอนเพิ่งตื่นนะครับนอนเพิ่งตื่นนะครับ จะไปนอนตรงนู้นอีก จะไปนอนตรงนู้นอีกนะเนี่ย ไม่สดชื่นเลยนะเราเนี่ย ไปเล่นไหมไปเล่นไหม ไปไหม โอ้หลับอีก หลับตาอีกนะเนี่ย นั่งแมวข้าวปั้นนะครับหลับตานะครับ นอนเพิ่งตื่นนะครับ หรือว่าเจ็บตาเหรอเนี่ยฮะ เจ็บตาข้างหนึ่งเหรอ โดนพี่แกล้งเหรอ โดนพี่แกล้งใช่ไหม นั่นแหละไปกวนเขา ขี้ดื้อมาก น้องแมว ขี้ดื้อจริงๆน้องแมวจอมซน ฮะ น้องแมวจอมซนขี้ดื้อจริงๆเลยอ้าว ไปไหมไปไหมไปไหมดมโทรศัพท์อ่ะ ไปเดินเที่ยวกันไปไปเดินเที่ยวกันไปเร็วไป ไปเร็ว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  มาเร็ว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 ไปเดินเที่ยวไปไปไหม ไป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  เดินเที่ยวไหม น้องแมวข้าวปั้นนะครับน้องแมวเพิ่งได้3 เดือนนะครับน้องแมวข้าวปั้นได้3 เดือนเองนะครับทุกท่านนะครับผมนี่นะครับ น้องแมววัย3 เดือนนะครับข้าวปั้นนะครับข้าวปั้นนะครับผม โอ้ดูลักษณะนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสวยงามมากนะครับ น้องแมวข้าวปั้น โดดโดดโดดลงมา ไม่โดดใช่ไหมโอ้หนุนคุณยายสามสีเห็นไหม เห็นคุณยายสามสีไปใกล้นะคุณยายสามสีปักเอานะ เดินตามตัวคุณยายสามสีไปแล้วเขาขี้ดื้อเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เล่นเอาอีกนอนอยู่นั่นแหละ นอนอยู่นั่นแหละไปอีกแล้วไปอีกแล้วตามตูก็ไปอีกแล้ว นั่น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  คุณยายลงไปแล้วคุณยายลงไปแล้ว คุณยายลงไปแล้วนู่น คุณยายไปนู่นแล้วขึ้นดาดฟ้าแล้ว คุณยายขึ้นดาดฟ้าไปแล้วนู่นไป จะมาจะตามไหมจะตามคุณยายไปไหม ตามคุณยายไหม ไปลงมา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 แล้วลงมาแล้วโดดจุดจัดไปไปไป มาเร็ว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 มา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  น่ารักมากแสนรู้ด้วยนะครับไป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 